ก็สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับการเรียนพละศึกษาในระบบของการที่เรียนผ่านคลิปวิดีโอนะครับครูโตนะครับพบกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและปีที่สองของเรียนประชาอุทิศนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะครับสองสัปดาห์ที่ผ่านมาครูได้แนะนำเรื่องท่ากายบริหารสำหรับในการอบอบอุ่นร่างกายก่อนการเล่นกีฬานะครับทั้งแบบที่และแบบเคลื่อนที่ผ่านไปนะครับวันนี้เราจะมาออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับอย่าลืมว่าก่อนที่จะออกกำลังกายทุกครั้งเราจะต้องทำการอบอุ่นร่างกายเสมอนะครับครูโตให้เวลาพวกเราอบอุ่นร่างกายก่อนประมาณสิบนาทีอ่ะขอให้นักเรียนอบอุ่นร่างกายก่อนแล้วค่อยเจอต่อครับ ร่างกายเสร็จแล้วนะครับเราก็พร้อมสำหรับการออกกำลังกายแล้วในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะครับเราคงลำบากที่จะต้องออกไปออกกำลังกายนอกบ้านนะครับก็ต้องออกกำลังกายภายในบ้านเราในพื้นที่แคบๆของเราจะออกไปวิ่ง เหมือนกับวิ่งในสวนวิ่งอะไรก็คงลำบากเพราะว่าช่วงนี้ โรคโควิดนั้นรู้สึกแพร่ระบาดเยอะมากนะครับ สี่พัน ห้าพัน ทุกวันเลยนะครับวันนี้ครูก็จะมานำเสนอเรื่องการกระโดดเชือกนะครับจะได้ไม่ต้องใช้พื้นที่มากนะครับใช้พื้นที่น้อยๆอุปกรณ์หาไม่ยากครับเดี๋ยวเรามาดูครับ วันนี้นะครับก็หาได้ไม่ยากก็คือเชือกนะครับ ก็อันนี้กูใช้นี่คือเชือกด้ายนะครับหรือที่เราเรียกเชือกลูกเสือ นะครับก็ หรือจะใช้เชือกอื่นก็ได้ที่มันพอจะมีน้ำหนักหน่อยเพื่อให้เราเหวี่ยงได้ง่ายนะครับเวลาโดดคราวนี้เวลาใช้เชือกลูกเสือเนี่ยเพื่อให้มันมีแรงเหวี่ยงมากขึ้นนะครับเพื่อให้มีน้ำหนักมากขึ้นก็นักเรียนพับเชือกเสือครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งเส้นนะครับจะได้มีแรง แล้วก็บิดสักสามทีหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็ดึงออกมาเส้นหนึ่งนะครับดึงผ่านรูของมันเองนะเส้นหนึ่งนะครับ อ่ามาให้มันเป็นปมหน่อยนะครับ เท่านี้เราก็จะมี นะครับมันก็จะได้เป็นแรงถ่วงครับเหวี่ยงเพื่อเหวี่ยงจะได้แกว่งง่ายขึ้นถ้านักเรียนเชือกมันยาวมากนี่อาจจะมัดเป็นปมลงไปนะครับเพื่อให้เวลาจับไม่หลุดมือด้วย ก็ได้นะครับสองข้างซ้ายขวา ครับนี่ก็คือการสรรหาอุปกรณ์ง่ายๆในบ้านเราเชือกอะไรก็ได้นะไม่เป็นเชือกนี้นะครับเชือกไนลอนก็ได้แต่ให้มันมีน้ำหนักหน่อยนะครับถ่วงให้มันแกว่งได้ นะครับอย่างนี้แต่สำหรับครูคงใช้อันนี้ไม่ได้เนื่องจากว่าค่อนข้างที่มันค่อนข้างจะสั้นนะครับเนื่องจากครูตัวใหญ่นะครับก็พอจะทำได้นี่ได้ด้วย นะครับแต่ครูตัวสูงครับเชือกมันสั้นไปนิดนึงเพราะฉะนั้นสำหรับครูวันนี้ที่ครูจะสาธิตครูจะใช้สายยางนะครับเรียกเชือกกระโดดอันนี้เป็นเชือกกระโดดนักมวยนะครับก็จะเป็นสายยางมีความหนักหน่อยนะครับก็จะ ออกกำลังกายออกกำลังที่แขนด้วยนะครับออกกำลังที่แขนด้วยแขนก็จะล้าเร็วกว่าเชือกปกตินะครับเดี๋ยวครูจะทำให้ดูครับ เชือกนั้นมีทักษะไม่ยากนะครับนักเรียนเริ่มฝึกจากการกระโดดจากโดดไปข้างหน้าก่อนยังไม่ต้องฝึกไปโดดข้างหลังนะครับนะครับก็โดยที่การเอาเชือกเนี่ย ไปข้างหลังเรานะครับไปไว้ข้างหลังเราอันนี้ครูโตเชือกมันงอหน่อยนะครับดึงให้มันตึง ดึงให้มันเชือกมันยืดหน่อยที่ครูโตเก็บไว้นะครับ กล่องนาน นะครับ เชือกไว้ข้างหลังนะครับถือเชือกไว้สองข้างมือนะครับจะกว้างจะแคบเนี่ยอยู่ที่ความยาวเชือกด้วยถ้าเชือกมันยาวมากนี่อาจจะต้องกางแขนกว้างหน่อยนะครับถ้าเชือกมันยาวไม่มากก็ต้องแขนสั้นนะครับแล้วก็การกางแขนหรือหุบแขนเนี่ยมีผลต่อกล้ามเนื้อแขนด้วยนะครับแต่ตอนนี้รู้แค่ว่าเอาตามระยะเชือกก่อนนะครับเอาเชือกไว้ข้างหลังนะครับใครที่ยังโดดไม่เป็นเริ่มต้นใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่หัดกระโดดเนี่ยให้นักเรียนนะครับเหวี่ยงเชือกมาข้างหน้าให้ได้ก่อนหาวิธีเหวี่ยงมาให้ได้ก่อนถึงบอกว่าเชือกต้องมีน้ำหนักถ่วงนิดนึงนะครับเหวี่ยงเชือกมาข้างหน้าให้ได้อ่าข้ามมา ครับพอเชือกข้ามมาแล้วเราถึงจะกระโดดข้ามมันจะโดดขาเดียวหรือสองขาแล้วแต่ถนัดเลยนะครับหัดใหม่ๆแล้วแต่ถนัดเลยเหวี่ยงข้ามมา พอมากระโดดข้าม ได้ก่อนครับอึ๊บ นี่นี่สองขาอึ๊บ นี่ทีละขา นี่ ช้าๆอึ๊บ โอเคนะ อึ๊บนี่ช้าๆให้ก่อนได้เลยไปเรื่อยอึ๊บ แต่นี่ทำแบบทำแบบ เว้นวรรคนะครับวันนี้ทำแบบต่อเนื่องอึ๊บโดด เอ้ย อึ๊บเอ้ยต่อเนื่องเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 อ่าเอาไป พอคล่องแล้วไปเรื่อยๆนะครับ โอเค นะครับสำหรับการกระโดดเชือกนั้นมีทักษะที่ไม่ยากแต่นักเรียนจะต้องควบคุมการเคลื่อนไหวให้สัมพันธ์กับเชือกด้วยนะครับ ให้เชือกมาก่อนให้เชือกมาก่อนแล้วจึงจะโดดครับบางคนกระโดดก่อนเชือกยังไม่มา มันก็จะโดดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสัมพันธ์กับเชือกกะจังหวะดีๆนะครับให้ความรู้สึกว่ามือเราเหวี่ยงเชือกมาแล้ว พอเรารู้สึกเชือกมาแล้วหรือสายตาเรามองเห็นปุ๊บเราถึงจะโดดข้ามมัน นะครับถึงจะโดดข้ามมันคราวนี้พอใครกระโดดสองขาได้แล้วก็เริ่มหัดกระโดดขาเดียว ขาเดียวนะครับกระโดดขาเดียว เปลี่ยนขาก็ได้ ขาก็ได้นะครับ ก็หัดกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ นับเป็นยกก็ได้เป็นยกนะครับสักสามยกยกละห้าสิบครั้ง ไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็เริ่มจากยกละน้อยก่อนยกละสิบครั้งห้ายกหรือยกละห้าสิบครั้ง ห้ายกสามยกก็ว่าไปนะครับแล้วแต่นักเรียนจะทำนะครับโดนบ่อยๆสุขภาพได้แข็งแรงนะครับนั้นนอกจากจะช่วยฝึกระบบไหลเวียนเลือดระบบหายใจแล้วนะครับยังช่วยเพิ่มความสูงให้เราด้วยนะครับเพราะว่าเวลาที่เรากระโดดนั้นกระดูก ข้อข้อเท้าหัวเข่า มันได้รับการกระตุ้นนะครับมันกระแทกพอกระตุ้นมากๆเข้ามันก็จะยืดขึ้นยืดขึ้นเรื่อยๆนะครับจะสร้างกระดูกขึ้นมาทำให้ตัวเราสูงเร็วสังเกตว่านักกีฬาที่ประเภทกระโดดทั้งหลายจะสูงมากเช่นนักกีฬาบาสเกตบอลนักกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยนะครับกีฬากระโดดเนี่ยจะมีความสูงมากกว่าคนอื่นเขานะครับเพราะฉะนั้นเรียนกระโดดเชือกบ่อยๆก็ช่วยพัฒนาความสูงตัวเองนะครับช่วยเรื่องของระบบหายใจใครถ้าเกิดใครใช้สายยางหรือเชือกที่มีน้ำหนักเยอะก็ฝึกกล้ามเนื้อแขนและกล้ามเนื้อไหล่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้ขอให้เรียนออกกำลังกายทุกวันอย่าลืมนะครับออกนอกบ้านคาดแมสเรียบร้อยนะครับครูโตไม่คาดตอนนี้เนื่องจากว่าครูโตคาดแล้วพูดฟังไม่รู้เรื่อง นะครับก็ขอให้เรียนรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองบางคนเริ่มอ้วนแล้วก็ต้องควบคุมอาหารนะครับช่วงสถานการณ์โควิดนี้ หลายๆคนก็ขาดการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเรื่องการรับประทานอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยทำให้สุขภาพเราแข็งแรงได้นะครับควบคู่กับการออกกำลังกายที่เหมาะสมเพียงพอนะครับอย่านั่งนั่งนอนอยู่ต่อหน้าคอมโอเคนะครับขอเรียนโชคดีครับแล้วเจอกันตอนที่เริ่มเรียนปกตินะครับขอทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับโชคดีครับ
光る雲を突き抜け Fly away 体中に広がるパノラマ。顔を蹴られた地球が怒って火山を爆発させる。溶けた氷の中に恐竜がいたら。